สวัสดีครับ วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งถ้าหากท่านได้เปิดดูนะครับ <laughs> การแสดงต่อไปนี้นะครับ ถือว่าไม่ยากสำหรับมือใหม่และมือระดับกลาง เป็นการแสดงที่ง่าย แล้วก็มีความทรงพลัง มากๆ การเล่นแบบนี้นะครับ โดยที่เราจะใช้ไพ่ธรรมดา ไม่มีการจัดเรียงอะไรนะครับ นอกจากเราจะหา A มาทั้งหมด 4 ตัว A ตัวที่ 1 2 3 และ A ตัวที่ 4 ใส่วางไว้ในกอง ตัดไพ่ แล้วก็ตัด อีก กรีดรวมกันให้เสมอ ทำการดีดนิ้ว สิ่งที่พิเศษก็คือเมื่อตัดขึ้นมาท่านจะเจอเบอร์ A อีกครั้งหนึ่ง เบอร์ A แล้วก็ A อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือ A ทั้งหมด 4 ตัว โดยที่เป็นไพ่ธรรมดาทั้งสำรับนะครับ วิธีการเตรียมนะครับ ก็คือมี A ไว้ก่อน แล้วเราจะมีไพ่ในศัพท์นักมายากลเราเรียกว่าไพ่กลไกหรือว่าไพ่กิมมิค เราใช้คำว่าไพ่กลไกแล้วกัน ก็คือไพ่ที่มีการเตรียมการ นั่นก็คือไพ่เบอร์นี้นะครับ ใช้เพื่อไม่ให้เกิดการเสียไพ่อื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะเสียดาย เทคนิคนี้ภาษาต่างประเทศเราเรียกกันว่ากริมนะครับ หรือว่าการหักงอ วิธีหักงอก็คืออย่างเช่น ท่านจะเห็นว่ามันจะงอเข้านะครับ ทำได้อย่างนี้นะครับ เอาปากกาแล้วก็ปิดกดด้ามดันไปเฉียงเฉียงออกไปทั้งหมด 4 มุม ก็ทำให้ไพ่เกิดแรงโค้งงอ เพราะฉะนั้นเวลาเมื่ออยู่ในสำรับเนี่ย อยู่ธรรมดาก็ไม่เป็นไร แต่พออยู่ตรงในส่วนกลางๆ ท่านจะเห็นว่ามันเกิดการบังคับของไพ่ให้เกิดการแยกส่วนได้ง่าย คราวนี้วิธีก็คือ ในขั้นแรกเตรียมใบกริมเนี่ยไว้ใบล่างสุด หลังจากนั้น ผมจะเอาเบอร์ A ทั้งหมด4ใบ วางไว้ด้านบน ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งเอาใบกริม ทับลงไป พยายามกะปริมาตรนะครับเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางท่านอาจจะตัดส่วนหนึ่ง ให้อยู่ตรงกลางๆ คำนวณอย่าให้ลงไปด้านล่างมากเพราะว่าถ้าอย่างนี้เวลาการงอแล้วก็ตัดไพ่หยิบขึ้นมาอาจจะพลาดได้ง่าย วิธีการหยิบ ก็คือ จับด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วกลางนิ้วชี้ประคองแตะเบาๆแตะแค่นี้ อย่างผมเปิดหน้าไพ่ A เลยนะครับ ไพ่อยู่ประมาณนี้ แตะเบาๆ จับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ทับ แตะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วชี้คอยกดไว้ตรงกลาง คอยประคอง เป็นกลที่ถูกใช้ในด้านของการพนันนะครับเป็นการบังคับ ให้ไพ่ไปอยู่ในทิศทางที่ต้องการผมแนะนำว่าให้ทำกับเบอร์โจ๊กเกอร์ไว้ก่อนหรือเบอร์ที่ไม่ได้ใช้ความสำคัญเพราะว่า ไพ่พอเล่นไปในส่วนหนึ่งไพ่มันก็จะเริ่มเก่าพอเริ่มเก่าเราค่อยมาเล่น เป็นไพ่ชิ้นเป็นไพ่ที่มีการตัดแต่งต่อทาสีแปะกาวหรืออย่างไรก็ตามเพราะว่าไพ่ใหม่ๆก็เราก็จะเล่นอีกประเภทหนึ่ง นะครับ และเทคนิคอันนี้ฝากเอาไว้ให้ได้ใช้กันนะครับ เรียกว่าเป็นผมจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่ากลผีกันผีหลอก แปลว่าอะไรเหรออย่างเช่นว่าเวลาท่านเดินไปไหนสามารถแสดงให้กับเพื่อนดูได้ไหมได้ง่ายๆเลย นะครับเตรียมอันนี้ไว้ในสำรับ นะครับโดยที่ไม่ต้องมีการจัดเตรียมอะไรมากมายก็สามารถเล่นได้ หรืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นตัด A เพียงแค่ เตรียมใบนี้ไว้ใบล่างให้ผู้ชม หยิบไพ่ไป1ใบ นะครับ หลังจากนั้นเอาไพ่ใบที่ผู้ชมเลือกวางไว้ด้านบนตัดทับลงมา แล้วก็ตัด ตอนนี้เมื่อไพ่ไปอยู่ด้านในกอง แตะขึ้นมาดีดนิ้วก็จะเจอไพ่ใบที่ผู้ชมเลือกได้เลยนะครับแบบนี้โดยไม่ยาก โดยใช้ ไพ่กิมมิคหรือว่า crimp card ใบนี้เองนะครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับอย่าลืม ว่าใน channel ผมนะครับเป็น วิดีโอ homemaker นะครับถ่ายเองทำเองตัดต่อเองทุกอย่างอยากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ